กลับมาพบกับ Call Center Nutty อีกครั้งแล้วนะครับผมกับเกม Home Safety Hotline ใน dlc ที่มีชื่อว่า Vacation อะไรนะ ลืมแล้ว เออ เราอยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี่คือวันที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเราเล่นวันที่ ยี่สิบสอง พี่นัทตอบผิดไปเยอะมากจริงๆ ต้องยอมรับเลยว่าการกลับมาเล่นครั้งนี้เราต้องจูนสมองกันใหม่หมด แล้วก็วันนี้จะพยายามให้ดีขึ้นแล้วกันนะ ทุกคนต้องช่วยเหลือกันด้วยนะ ทั้งคนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าอยากช่วยพี่นัทก็ว่างๆแวะมาดูไลฟ์ตอนสองทุ่มครึ่งแล้วมาช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ คิดว่าเป็นอะไร ส่วนคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ พวกแกต้องช่วยฉันเค้นสมองออกมา มา วันนี้ตั้งเป้าไว้ว่าต้องไม่พลาดเกิน สอง ครั้ง อีก สอง วันก่อนคริสต์มาส บริษัทเขาบอกเขาจะมีปาร์ตี้ด้วยนะ ปาร์ตี้หลังคริสต์มาส โอ้แล้ว cheer level มันต่ำลงมาเหลือ เจ็ดสิบห้า ครับ เขาบอกว่าต้องเกิน เก้าสิบ นะ ตอกบัตรครับ แต่ว่าหลังจากนี้ห้ามพลาดเลยครับ ถ้าถ้าจะให้มันรักษาระดับไว้ได้ห้ามพลาดเลย ดูว่าวันนี้จะมีสายเข้ามาหรือเปล่า สายไหน แล้วมันปลดล็อกอะไรใหม่ๆมาไหม ผมว่าเดี๋ยวมันต้องเพิ่มมาอีกใช่ไหมมันยังมีอันที่ยังเข้าไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ย early entry inaccessible เนี่ย มันจะมีความยากกว่านี้รออยู่ครับ มันยังปล่อยมาไม่หมดอะเด้ อีกเป็น สิบ อันเลยเนี่ยโอ้ยเกือบ ยี่สิบอะสายแรกมาแล้วครับ อ่า คุณแครอลหัวหน้างานของเรา
Greetings, Rebecca. It is Carol again.
สวัสดีรีเบคก้า
There have been reports of some new activity, new information available to me.
นี่ แค รอลเองนะ ดูเหมือนจะมี รายงานเกี่ยวกับสิ่งประหลาด ใหม่ๆเข้ามา
I pray things are going well
แล้วอะเราได้ add ข้อมูลไป
as well as I have a day.
ให้เธอแล้วนะเอาละครับก็มาแล้วฮะ เต็มเลยเวน โอ้โหคำว่า new ขึ้นมาพรึบเลยฮะ อันแรกคือ frost wisps มันคือคือ wisp เนี่ยมันแปลว่าดวงไฟ แต่ frost เนี่ยมันเป็นน้ำแข็ง ก็เป็น subspecies ของดวงไฟทั่วไป เพียงแต่ว่าหน้าตามันจะกึ่งโปร่งใส แล้วก็มีลักษณะคล้ายคริสตัลนะครับ ลูกลูกแก้วคริสตัลประมาณนั้น เจ้าของบ้านที่ถูก frost wisp เนี่ยกูยังอ่านไม่ได้เลยมันก็มาแล้ว สวัสดีค่ะนัตตี้ยินดีให้บริการค่ะ
I need someone to come fix our windows. I fear there's a terrible draft coming in, and I wouldn't want anyone at my second family gathering to catch a cold.
ยาวเชียคนนี้ชื่อคริสตินนะครับ ฉันต้องการคนมาซ่อมหน้าต่างเราด่วนเลย ฉันเกรงว่ามันจะมี terrible draft coming in terrible draft เหรอครับ draft ปกติมันแปลว่าการร่างนะ แต่ว่า draft ในที่นี้หมายถึงอะไรครับ terrible draft เอาเป็นว่าให้มาซ่อมหน้าต่าง ฉันไม่อยากให้คนที่บ้านเนี่ยเป็นหวัดที่บ้านฉันน่ะมีคนอยู่เกือบ ยี่สิบ คน และฉันต้องการให้บ้านเนี้ยล็อกอย่างแน่นหนาเพื่อให้พวกเขาอยู่อย่างสบายดีนะครับ ครั้งที่แล้วเหมือนจะมีบางอย่างเกิดขึ้นด้วย และฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก something dreadful คือเหมือนชอบชอบจัดงานที่บ้านอะนะ คิดว่านะ เหมือนเป็น host อะบ้านเขาเป็น host แล้วก็ให้คนมาอยู่อะไรเงี้ย ครั้งที่แล้วมีบางอย่างที่น่ากลัวเกิดขึ้นในบ้านด้วยนะ
Please hold.
อยากให้มาซ่อมหน้าต่าง เกี่ยวอะไรกับหน้าต่างครับ อันนี้เป็นโจทย์ที่ต้องทำความเข้าใจ อ่ะ อันแรกคือ frost wisp เขาบอกว่าเจ้าของบ้านที่เจอ frost wisp เนี่ยมันจะรู้สึกถึงความหนาวเย็น อากาศจะเย็นขึ้น ไม่เป็นภัยกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และมนุษย์ตราบใดที่เรารักษาระยะกับมันอ๋อนี่ไง ถ้า frost wisp ยังอยู่ในบ้าน ยิ่งนานเท่าไหร่ก็ตาม จะยิ่งนำมาซึ่งความคิดที่อันตราย dreadful เนี่ยมีคำว่า dreadful เหมือนกัน อ๋อ มันทำให้คนแบบคิดมองโลกในแง่ร้ายอย่างเงี้ยเหรอ จริงๆ อันนี้ก็ใกล้เคียงเลยนะครับ มี keyword หลายๆคำที่ไปตรงกับสิ่งที่เธออธิบายด้วย Terrible Draft หมายถึงลมหนาวใช่ไหม รู้สึกเย็น ก็คือเข้าข่ายเลยครับ อันนี้คือ Frost Whip คือเข้าข่ายมากๆเลยฮะ ต่อไปอันที่มาใหม่นะ Hans ตัวเฮี้ยวะเนี่ย Hans เป็นมนุษย์ถุงผ้าครับทำมาจากถุงกระสอบแล้วก็กองฟาง ชอบแอบเข้ามาในบ้าน อันนี้ไม่น่าเกี่ยว ถัดมาลูซี่อะไรอะครับ ลัสซี่เป็นกึ่งมนุษย์กึ่งของเหลว ลักษณะถ้าจะว่าถ้าเจ้าของบ้านเจอมักจะรายงานว่าเจอสลามของเหลวเหนียวเหนียวใกล้ๆประตูหรือหน้าต่างที่เปิดเอาไว้ หรือแม้กระทั่งในห้องใต้ถุนอะไรอย่างนี้ The Mare Mare นี่คือผีไหมเหรอมันเป็นรูปร่างของม้าวะ Mare คือม้าที่มีลักษณะเหมือนหัวกะโหลกคล้ายๆมนุษย์ด้วย เป็นม้าที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์และเป็นโครงกระดูกประมาณนั้น ไม่น่าเกี่ยวกับรอบนี้ Ogress ก็คือ orc ใช่ไหม orc ตัวเมียเนี่ย ogress เนี่ย orc อะครับเป็นสิ่งมีชีวิตขนาด แปดถึงสิบ ฟุต อาศัยอยู่ในถ้ำมักจะพบเจอมากขึ้นในช่วงฤดูหนาว เจ้าของบ้านมักจะไม่ได้เจอตัวมันตรงๆ แต่มักจะเจอบางอย่างที่ตามมาอย่างเช่น Yulemen หรือ Yule Cat เออ อะไรก็ไม่รู้แปลกๆทั้งนั้นเลย แล้วก็มี Winter Fur ขนมันมักจะมีไวรัสนะครับ ตามมาด้วยนะกับขนพวกนี้นะ มันเป็นลักษณะเหมือนแบบก้อนขนขาวๆที่สามารถเติบโตเองได้ มักจะทำให้ผู้คนติดเชื้อทางใบหน้าดวงตา ผิวหนังอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ไม่น่าเกี่ยว นี่ไง Yule Cat กับ Yulemen Yule Cat คือแมว ลักษณะเหมือนแมว มักจะอยู่ในที่สูง ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับรอบนี้ ผมว่าน่าจะ Frost Whip เลยครับ อันนี้คือ Yule Goat เป็นแกะ แล้วมันโผล่ในฤดูหนาวเหมือนกัน เขาบอกว่าคนที่เจอเจ้าสิ่งนี้เนี่ย มักจะเจอกับเหตุบังเอิญแปลกๆ strange coincidence นะครับ มักจะเห็นอะไรรูปร่างคล้ายๆแกะอยู่ในบ้าน <laughs> อย่างเช่นอันนี้มาโผล่ในขนมปังอย่างเงี้ย ต่อไปคือ Yulemen คืออะไรวะ Yulemen a subspecies of gnome เป็นพวก gnome เป็นพวกมนุษย์ตัวเล็กๆ มักจะทำให้สัตว์หรือสิ่งของหายไป ผมว่านี่คือคืออะไรนะ Frost Whip ครับคำตอบ ค่อนข้างแบบค่อนข้างชัดในเรื่องของ keyword แล้วก็อะไรก็ตามที่เกิดขึ้น ลองตอบ Frost Whip ดู ผิดเหรอ เอ้า ไอ้เหี้ยมันหลอกล่อเราสุดๆเลยนะเนี่ย แล้วต้องตอบอะไรครับอย่างนี้ โอ้โห ต้องย้อนกลับไปดูของเก่าด้วยเหรอเนี่ย แย่แล้ว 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 โทนี่ครับ
This packet you sent doesn't make any sense, and there is still something in our basement.
อันนี้คนโทรมาบ่นนะ ครั้งที่แล้วเราบอกผิด ของที่ส่งมาไม่เห็นได้เรื่องเลยอะต่อไปนี้ฉันจะโทรหาปั๊ปป้าพอ Pest Control แทนแล้ว ฉันไม่โทรหาแกแล้ว ตอบอะไรก็ผิดอ่ะ แม่งเอ้ย มันควรจะเป็นอะไรวะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับความหนาวกับหน้าต่าง ซ่อมหน้าต่าง อูยากอ่ะ ยากเลยอ่ะ ถ้ายังผิดอีกคือยากเลยอ่ะ โรบินครับ
They, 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 they got inside. They're,
พวก
they're, they're coming
มันเข้ามาข้างใน
for me.
พวกมันกำลัง
Send
กำลังมาหาฉัน
help, please.
ส่งความช่วยเหลือมาที เอ้าแล้วมันคืออะไรอะครับ อันนี้คือให้วางสายเลยครับ คือขอความช่วยเหลือแหละ แต่ไม่ได้ต้องการว่าต้องการให้คำแนะนำหรืออะไรอะแค่โทรมาบอกว่ามันกำลังเข้ามาหาฉันแล้วอะไรเงี้ย What the fuck โอ้ย ชาลีครับ
Oh, God, I'm dead.
พระเจ้าช่วยฉันตาย แน่ ฉันตายแน่ฉันเพิ่งอายุสามสาม
Please say I could change this.
เองฉันจะตายแล้ว
Please say I could change it.
บอกทีว่าฉันสามารถแก้ไขมันได้ บอกฉันทีว่าฉันสามารถแก้ไขมันได้
Please hold.
อะไรอ่ะ ให้กูตอบอะไรอ่ะ โอ้พระเจ้า ฉันตาย ฉันตายแน่ แล้วฉันเพิ่งอายุสามสามเอง ได้โปรด บอกฉันทีว่าฉันสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ ได้โปรด บอกผมทีว่าผมเปลี่ยนแปลงมันได้ คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรวะ ไม่มีเบาะแสเหี้ยอะไรเลยอะเดี๋ยวก่อนนะค้างคาวไม่น่าใช่ ไอ้ที่นอนนี่ก็ไม่น่าใช่ เชื้อรานี่ไม่ใช่ ฉันตายแน่ บอกฉันทีว่าฉันเปลี่ยนแปลงมันได้ แก้ไขมันได้ เปลี่ยนเหรอครับ เปลี่ยนได้เหรอครับ เปลี่ยนอะไรวะ ยากอะรอบนี้มาแบบยากเลยครับ อันนี้เป็นเขาวงกตไม่น่าใช่นะครับ ฮอป ฮอปก็ไม่ได้เป็นอันตรายกับมนุษย์ขนาดนั้น ทำไมถึงบอกว่าจะตายวะ เปลี่ยนได้ บอกทีว่าฉันสามารถ I can change this ฉันสามารถแก้ไขมันได้ อะไรทำให้มึงเป็นอย่างนั้นวะ เปลี่ยนอะไรวะ ก้อนหินก็ไม่น่าใช่ครับ เอลก็ไม่ใช่ครับ กูจะตอบอะไรอ่ะคราวเนี้ย False Artifact ไม่ใช่ครับ อันนี้ก็น่าจะมีเรื่องราวมากกว่านี้หน่อย มันเป็นตัวเป็นตนมาเนาะ อีคนป่าเคยตอบไปแล้ว Fracture Hop คือบ้านเป็นรอยร้าวก็ไม่เกี่ยว Frost Whips อาการหนาวอ่ะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยว ไม่ได้พูดอะไรถึงความหนาวเลย Frozen Pipe ก็เหมือนกัน Hans ถ้าเจอมันอาจจะมีสัญลักษณ์แปลกๆปรากฏขึ้น หรือทำตัวผิดปกติ ทำเสียงแปลกๆ เดี๋ยวก่อนนะ มันจะเข้าบ้านเราใช่ไหม บ้านไหนที่มีตัวนี้อยู่เนี่ย มักจะทุกข์ทรมานกับอาการการพบเห็นสัญลักษณ์แปลกๆปรากฏขึ้นในบ้าน เสียงแปลกๆ อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ผมก็พยายามจะหานะเว้ยคำตอบเนี่ย อ๋อ แปลว่าข้อแรกอาจจะตอบลัสซี่นะครับ ลัสซี่มันอันตรายกับมนุษย์และสัตว์ ที่มันเดินผ่าน มันชอบขโมยความอบอุ่นจากร่างกายและเลือดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วมันชอบ เอ๊ะ มันก็ไม่น่าใช่ว่ะ ไม่น่าใช่ แต่อันเนี้ยมันจะแบบเข้าใกล้หน้าต่าง เปิดหน้าต่างอะไรเงี้ย อาจจะเป็นตัวนี้แหละ ข้อแรกอาจจะเป็นลัสซี่นะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังหาสิ่งที่ทำให้หานี่จะตายอยู่เนี่ยมันคืออะไรวะ มนุษย์หน้าม้าเหรอ มันชอบมาที่ประตูบ้านตอนกลางคืน มักจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงร้องเพลง เสียงคนครางของมัน มันชอบกินอาหารในบ้านอย่างมากจำนวนมาก Memory Whips ฉันจะตายแล้ว ฉันแค่อายุ สามสิบสาม เอง อันนี้คือจะดูดความทรงจำในบ้านให้หายไป ไม่น่าเกี่ยว หนูไม่เกี่ยวแน่ๆ Mountain Warlock ก็ไม่เกี่ยว Neighbor Doorway กำลังหาสิ่งที่เกี่ยวข้องแต่ยังไม่เจอ อาจจะเป็นอันนี้นะครับเนี่ย Time Whips ทำให้หลงเวลาทำให้แบบเครียดทำให้เกิดความวิตกกังวล anxiety ในเรื่องเวลา เพิ่งอายุ สามสิบสาม แต่จะตายแล้วอะไรเงี้ย ผมว่าตัวเนี้ยเท่าที่นั่งดูมาทั้งหมดตัวเนี้ยใกล้เคียงที่สุดแล้ว ความหวาดกลัวต่อการมีชีวิตอยู่ ผมว่าตัวนี้แหละครับ Time Whips แม่งโคตรยากเลย มันเป็น มันเป็นเหมือนตัวตนที่ถูกด้วยครับเห็นไหม คือเอาง่ายๆมันทำให้คนเนี่ยวิตกจริตในเรื่องของเวลาในการมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยประมาณนั้นน่ะ สายต่อมาครับ แครอลครับ
Heed this warning, Rebecca.
โทรมาเตือนอีก แล้วครับ
You know as well as I the potential.
กูก็อยากจะตอบให้ถูก ก็ผิดหนึ่งถูกหนึ่งไงตอนเนี้ยเข้าใจป่ะ มันยากเด้อ มันไม่ง่ายไงแครอลมึงเข้าใจกูหน่อยดิคำใบ้มึงก็มาแบบโอ้โหสั้นมาก บางอันก็จับใจความไม่ได้แล้วแม่ง บางอย่างมันคล้ายกันจริงๆครับ สายต่อไปโทรมาด่ากูป่ะแองเจ ล่า
There's some kind of dying animal in our yard. Can you send someone out to put it out of its misery? It's been screaming like hell for the past hour, and I'm far too squeamish to go look at it or touch it myself.
ช่วยหน่อยได้ไหมมันมีสัตว์ใกล้ตายอยู่ในสวนของเราอ่ะ ใครก็ได้ส่งมันมาจัดการมันทีสิ มันกรีดร้องเป็นบ้าเป็นหลังมาเป็นชั่วโมงอะเนี่ย และฉันก็ไม่อยากจะเอาไปแตะหรือสัมผัสมันด้วยลูกชายฉันอายุแค่สิบขวบเขาเป็นห่วงมันมากเลย ได้โปรดรีบหน่อยนะ
Please hold.
สัตว์ใกล้ตายกรีดร้องอยู่นอกบ้าน ใช่ไอ้ม้าปะวะกูว่าม้าว่ะ มันชอบกรีดร้อง มันชอบร้องเสียงดังเนี่ย ลองฟังเสียงมันดิมีมีเสียงมานี่คือเสียงของมันนะ เมื่อกี้มีเสียงแทรกมาตอนมันตอนผู้หญิงพูดด้วย ลองฟังดู
There's some kind of dying animal in our yard.
ประมาณกลางๆคลิปมีเสียงกรี๊ดแบบเนี้ย
Can you send someone out to put it out of its misery?
ใช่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 ไหม
It's been. My son is only ten years old, and he's very worried about the poor thing, so please hurry.
เสียงเดียวกันใช่ป่ะ กูว่านี่แหละ คือมันมีชื่อเสียงในเรื่องของการกรีดร้อง แล้วมันก็มีรูปร่างคล้ายม้าไง ไม่มีอันตรายต่อมนุษย์หรือสัตว์ ชอบทานอาหารขนาดใหญ่ที่บ้านจำนวนมาก ถ้าหากว่าโดนได้รับเชิญเข้ามาในบ้าน ไม่เป็นภัยต่อเจ้าของบ้านโดยตรง แต่ถ้ามันโดนเชิญเข้ามาในบ้านมันจะแดกทุกอย่างจนหมดจนอิ่ม แล้วมันก็จะไปเอง ตอนนี้keyword คือหนึ่งเป็นสัตว์สองส่งเสียงร้องนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นตัวนี้นะครับ แล้วถามว่าเป็นตัวอื่นเป็นสัตว์กรีดร้องไหมก็ก็มีปูก้า ปูก้าหน้าตาเหมือนสัตว์ แต่ผมว่ามันน่าจะเอาตัวใหม่มาเล่นมากกว่า อันนี้มันทำให้สัตว์ตัวอื่นเนี่ย มันทำให้สัตว์ตัวอื่นตกใจแล้วมันชอบมาจ้องเจ้าของบ้าน ตอนกินตอนนอนอะไรซึ่งไม่น่าใช่ ผมว่ามันคือ The Mare ครับ ผมตอบด้วยความมั่นใจเลย เพราะว่าเสียงมันเทียบแล้วมันใกล้มาก มันต้องใช่แล้วอ่ะ ไป ถูกครับ The Mare เราต้องฟังเสียงด้วยนะ จริงๆ ต้องคอยเช็คเสียงนิดนึงนะ The Mare ถูกครับ เอ้ย ถูกสองผิดหนึ่งเว้ย ยังไงต่อมึง โทรมาอีก โทรมาด่ากูหน่อยเร็วที่กูตอบผิดเมื่อกี้ สวัสดีค่ะ นัตตี้ให้บริการจาก Home Safety Service
Ugh, I think Betty's cat is on the prowl. I need someone to come put that beast down. First, Betty doesn't show up to the P T A meeting this week, and now it seems her cat is on the loose again, leaving its disgusting feastfuls of feathers behind on neighbors' porches.
พูดถึงแมวเว้ยรอบนี้ ดูเหมือนว่าแมวของเบ็ตตี้เนี่ยจะมากวนอีกแล้วนะเนี่ย ฉันต้องการใครก็ได้รีบมาจัดการเจ้าหน้าขนตัวนั้นที ตอนแรกเบ็ตตี้ก็ไม่มาปรากฏตัวที่การประชุมของสัปดาห์นี้ และทีนี้แมวมันก็มาปล่อยหลุดมาอีก แล้วมันมาทิ้งอะไรไว้นี่เนี่ยฮะซากอาหารอะไรก็ไม่รู้ ขนนกเต็มไปหมดเลยเนี่ย เออ ใครก็ได้มาจัดการที่ทำไมให้แมวแบบมาป้วนเปี้ยนที่ระเบียงบ้านเพื่อนอะไรอย่างงี้เพื่อนบ้าน
Please hold.
พูดถึงแมวก็มีตัวเดียวตอนนี้ที่เห็นนะครับ ก็คือ U-Cat เป็นสัตว์ที่มีรูปร่างเหมือนแมวขนาดใหญ่ พวกมันชอบกินของที่แตกต่างกันออกไปกิน textile and fabric กินผ้าด้วยนะ คนที่เจอมันเนี่ยมักจะรายงานเข้ามาว่าเจอเสียงกรนของแมว เสียงขู่ฟ่อๆ มีรอยเท้าแมวขนาดใหญ่เป็นรูปหิมะ แล้วอาจจะมีเสื้อผ้าหายไปด้วยของเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเอาไงถ้ามันถ้ามันอดกินผ้านานๆน่ะปกติมันจะกินผ้า แต่ถ้ามันไม่ได้กินผ้านานๆ มันจะเป็นอันตรายกับใครก็ตาม โดยเฉพาะมนุษย์ที่มีขนาดเล็ก อย่างเช่นเด็กๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่สามารถรอดมันได้แน่มันเป็นแมวที่ตัวใหญ่ครับ มันสามารถแอบเข้ามาในบ้านแล้วขโมยของอาหารต่างๆได้ด้วยถ้ามันหิวจริงๆ แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการกิน feather feather มันคือขนนกไม่ใช่หรอ แต่อาจจะไม่ใช่แมวก็ได้ไง คือคือป้าบอกว่าคิดว่าแมวของเบ็ตตี้มันมากวน แต่มันไม่ไม่น่าใช่แมวครับทรงเนี้ย แล้วทำให้คนหายไปด้วยนะ คือเจ้าของอ่ะเบ็ตตี้ก็หายตัวไปด้วยนะครับ สัปดาห์นี้ไม่มาปรากฏตัวด้วย แล้วทีนี้ก็ปล่อยแมวหลุดมาอีก แต่กลัวไม่ใช่แมวแล้วน่าจะหลอก นี่หรือเปล่า winter fur หรือเปล่า ขนน่ะเนี่ยขน winter fur เป็นลักษณะขนขาวๆ สิ่งที่น่ากลัวของมันก็คือ ถ้าเกิดว่าติดเชื้อจากอีขนนี้ขึ้นมาเนี่ยภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยจะกลายเป็นว่ามีขนเต็มตัวไปหมด คือถ้ามันเป็นอันนั้นน่ะก็จะตอบว่าตอบแมวได้เลยนะครับ แต่มันเกี่ยวอะไรกับการที่เจ้าของหายตัวไปด้วยวะทำไมเจ้าของถึงหายตัวไป ไอ้นี่เปล่า ไอ้นี่มีขนนกทิ้งไว้เว้ยตัวเนี้ย False Caroler นี่ไง Feather Humanoid มันเป็นลักษณะเหมือนมนุษย์ผสมนก ใส่เสื้อผ้าหลายชั้น แล้วก็ชอบส่งเสียงร้องด้วย มักจะเข้ามาที่บ้านหลังฟ้ามืด เจ้าของบ้านที่เจอเจ้าตัวนี้มักจะได้ยินเสียงร้องเพลงเพื่อนบ้านหายตัวไป แล้วก็มีกองขนขนาดใหญ่อยู่รอบๆแถวๆประตูบ้าน ไอตัวนี้แหละเพื่อนบ้านหายด้วย มีกองขนด้วย อาจจะไม่ได้พูดถึงเสียงเพลง แต่ใช่ น่าจะเป็นสิ่งนี้ครับ False Caroler ครับ หาไปเถอะ เกือบแล้วไอ้เหี้ยเกือบไปเป็นแมวเป็นหมาอะไรแล้วถูกด้วยครับ ถูกครับ มันเอาแมวมาหลอกเราไอเวนมันใช้คำว่าแมวมาหลอก นิสัยไม่ดี มันให้เราไขว้เขวสุดๆ วันนี้ตอบถูกสามนะ ผิดหนึ่งถูกสามขอถูกสี่แล้วกัน เผื่อเปอร์เซ็นต์มันจะดีกลับมาบ้าง ลอนด้าครับ
I think there's some kind of mold problem in our house. I keep finding this nasty kind of uh, thick
สลาม
slime.
เขาบอกว่าฉันรู้สึกว่าบ้านเราน่าจะมีปัญหาเชื้อราอะไรบางอย่าง รู้สึกเหมือนกับว่ามีของเหลวเหนียวเหนียวสลามอยู่ใกล้ๆช่องแอร์ของเรา ช่องระบายอากาศของเรา มันทำให้สัตว์ของเรากลัวมาก แมวของเรายังไม่อยากกลับเข้าบ้านเลยตอนนี้
Please hold.
ชัวร์เลยเนี่ยมึงไอตัวนั้นน่ะ ชื่ออะไรนะ หลอกอีก หลอกด้วยคำว่าสลามอีกเชื่อป่ะ ลูซี่ ลูซี่เป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งมนุษย์กึ่งของเหลว ทำให้เรานึกถึงผู้หญิงตัวซีดๆ มันชอบลื่นไหลเข้ามาในบ้านในช่วงที่มีพายุลูกเห็บ เจ้าของบ้านมักจะรายงานว่าเจอของเหลว ใสๆ ใกล้ๆทางเข้าไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่าง ช่องแอร์ หรือปล่องไฟ ซึ่งมันอันตรายกับทั้งมนุษย์และสัตว์นะครับ ที่มันเดินผ่าน มันชอบขโมยความอบอุ่นจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็ทิ้งซากแข็งๆเอาไว้ด้วย ก็อันนี้ตรงตรงที่ว่ามีของเหลวเหนียวๆ thick slime แล้วก็เข้ามาใน air vent ก็คือช่องแอร์ สัตว์ของเรากลัวไม่กล้ากลับเข้ามาในบ้าน ถ้าถามว่าตรงไหมก็ตรง แต่มีพูดถึงเชื้อราด้วย เหมือนมีเชื้อราบางอย่างเข้ามาในบ้านเราหรือเปล่า บ้านเราน่าจะมีปัญหาเชื้อราหรือเปล่า พอดีเจอเศษของของเหลวเหนียวเหนียวอยู่ ใช่หรือเปล่าวะ หลอกวะเนี่ย มีอะไรอย่างอื่นปะวะ แต่ keyword คือ slime อะนะ มันก็คิดว่าใช่ครับลัสซี่ตอบเลย มัน keyword มันคือ slime อ่ะ มันน่าจะชัดอ่ะ ถูกไหมอ่ะ ถูกครับ โอเค อันนี้มันตรงตัวนะ ไม่น่าจะพิสดารขนาดนั้นนะ ถูกแล้วครับ มา รอสายต่อไปสิ เป็นเกมที่แบบตั้งต้องตั้งสติดีๆ ตอนเล่นนี้ ทอยแม่งเป็นร้อยอะคิ ม
Oh my god, I think there's an avalanche outside! Our home is right below the mountain. Please send someone over before it's too late!
อืม พระเจ้าช่วย ดูเหมือนจะมีหิมะถล่มนอกๆนั่น บ้านเราอยู่ใต้ภูเขาพอดี ส่งคนมาทีก่อนที่มันจะสายเกินปะ
Please hold.
เอาพูดอย่างนี้กูต้องตอบอวาลันเช่ป่ะ <laughs> ก็คือ <laughs> ก็ก็คือตรงตัวเลยป่ะ มึงพูดอย่างเงี้ย นี่ครับ เนี่ยจะถูกฝังอย่างกระทันหัน เมื่อกี้เลยอยู่ดีก็หายไปเลย ก็ตอบได้เลยดิ ฟังเสียง ใกล้เคียงไหม
Oh my god, I think there's an avalanche outside!
ใช่
Our home is right below the mountain!
เสียงนี้เลยครับก็ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลยดิ อันนี้มาง่าย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากที่มาง่ายๆบ้าง แม่งก็พูดเองเลยว่ามันคืออวาลานเช่ก็คือก็ตอบได้เลยครับ อันนี้ดี อันนี้ดีเลย สายถัดมา แซม
The doctors told me to call here. I think I caught some kind of dog disease. It's hurting very badly. Please, can you tell me what to do?
นี่ปะเนี่ย หมอบอกให้ฉันติดต่อมาที่นี่ ฉันว่าฉันไปติดโรคอะไรบางอย่างจากหมามา หมาข้างบ้านฉันน่ะ มันมาดมฉันหรืออะไรสักอย่างแล้วตอนนี้มันก็มาบวมขึ้นในตัวฉันเนี่ย ฉันรู้สึกได้เลยมันอยู่ใต้ผิวหนังฉันมันเหมือนเป็นตุ่มขึ้นมา แล้วมันเจ็บมากเลย
Please hold.
ไอ้ไอ้โรคจมูกหมาป่ะ nose red nose <laughs> เออเนี่ยครับ เป็นโรคที่ทำให้จมูกบวมขึ้นมา แล้วก็มักจะเกิดขึ้นในสัตว์ป่า แต่ก็สามารถถ่ายทอดมาสู่มนุษย์ได้เช่นกัน มันจะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดมากในช่วงที่มันกำลังบวม ไป อย่างรวดเร็ว Red Nose โรคจมูกแดง อู้อันนี้ไม่ง่าย ไม่ยาก ไม่ยาก ต้องบอกว่าไม่ยาก ได้ ได้ของง่ายๆอย่างเงี้ยดี แต่ไอ้ที่มันยากๆอ่ะ มันซ้อนทับหลายๆอันเนี่ยเนี่ยยาก ผิวหนังอักเสบบวม ประมาณนั้น เป็นเม็ด เป็นตุ่มเนี่ย ก็ตอบอันนี้เลย แล้วมันมีรูปหมาแล้วมันถ่ายทอดจากหมามาที่คนได้ ถูกต้องนะครับ อันนี้ หวังว่าเปอร์เซ็นต์กูจะขยับขึ้นมาสักแปดสิบนะวันนี้ มีสายที่เขาโทรมาด่ากูบ้างยัง สตีเว่นครับ
Someone is coming into my home. Your security cameras broke on me, so I can't see who it is.
เหมือนมีใครบางคนเข้ามาในบ้านของฉัน แต่กล้องนิรภัยที่แกติดให้ฉันมันพัง ฉันเลยไม่เห็นว่าใคร แต่ฉันได้ยินเสียงรองเท้าของมันเดินเข้ามา มันขโมยเสื้อซานต้าของฉันไป ที่แกมีนโยบายที่จะคืนเงินให้ไหมเนี่ยฮะ อุปกรณ์พังแบบนี้เนี่ย ขายของกากๆมาเนี่ย
Please hold.
ขโมยเสื้อผ้านะครับรอบนี้ สิ่งที่ขโมยเสื้อผ้าได้ แล้วมีเสียง shoe squeaking หรือไม่ก็เสียงอะไรสักอย่าง ขโมยเสื้อผ้าเนี่ยมีแมวนะ หนึ่งตัวแล้ว ไหนฟังดิ นี่คือเสียงขู่ แต่เราฟังเสียงในวิดีโอ
Someone is coming into my home. Your security cameras broke on me, so I can't see who it is. I can hear their shoes squeaking or something in the footage when they came in to steal my Santa outfit. Do you have some kind of policy compensating your customers for selling them faulty equipment?
แต่ในนี้ไม่มีเสียงนะครับ ไม่ได้ให้เสียงเรามา ตัวนี้ชอบขโมยเสื้อผ้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบขโมยเสื้อผ้าก็คือ อีตัวนี้ก็ชอบขโมยเสื้อผ้าโทร ปกติมันจะไม่ค่อยเข้าบ้าน แต่ในช่วงฤดูหนาว มันมักจะลดขนาดตัวเองลงเพื่อเข้ามาในบ้านได้และขโมยของอุ่นๆ อย่างเช่น ผ้าม่าน เสื้อผ้า เจ้าของบ้านมักจะรายงานว่ามีเสื้อผ้าหายไป แล้วก็มักจะได้ยินเสียง shrill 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 คือเสียงอะไร เสียงแหลมสูง shrill sound of air ครับ เสียง เสียงลมเหรอ มันอันตรายมาก ถ้ามันตก ถ้ามันถูกมองเห็นแล้วก็มัน มันสามารถขยายตัวไปถึง สิบสอง ฟุตได้ในช่วงเวลาแป๊บพริบตาเดียว เนื้อหนังของมันสามารถยืดหดได้อย่างยืดหยุ่น อย่าเข้าหามันเป็นอันขาด ไอ้ ไอ้นี่ก็โทรนะครับ แต่ว่ามันไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรไง หนึ่งคือชอบขโมยเสื้อผ้า สองคือมีเสียง squeaking squeaking มันคือเสียงประมาณแบบ เดี๋ยวลองฟังเสียงนี้ก่อน Squeak คือเสียงเอียดเอียดครับ อันนี้เอียดไหม นี่แหละ อีบีนั่นแหละ กูว่าโทรแปลว่ามึงเจอตัวอันตรายแล้วลุง ต้องถูกแล้วแหละ เพื่อเรียกขวัญกำลังใจกลับมาเร็ว cheer level ของเราต้องเพิ่ม ถูกครับ เก่งมาก เย้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่มันเยอะไหมนะ มันก็คงดึงเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาจาก หกสิบเจ็ด ขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบ ประมาณคิดว่านะ แต่ถ้าเราจะดึงขึ้นมา เก้าสิบ นี่มันยากอยู่นะ ตอกบัตรแล้วครับ แต่เราทำได้นะ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผิดครั้งเดียว จากประมาณ เจ็ด ข้อได้ไหม ผิดอันเดียวนะครับ ถือว่าทำได้ดีขึ้นกว่าคลิปแรก อะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมลอะไรเข้ามาครับ เมลใหม่ล็อตนี่ครับ ไม่รู้ว่าเธอได้ยินหรือยังนะ แต่ว่าแผนก Pest Control Department ของเธอเนี่ยกำลังวิตกกังวลกันใหญ่เลย แล้วก็ส่งรถตู้ไปหลายคันมากเลยเมื่อเช้านี้ น่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆเลยฉันว่าเธอเองก็คงงานล้นมืออยู่แล้ว แต่เธอน่าจะลองสังเกตดูบ้างนะว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ Happy Christmas Eve นะนี่ยี่สิบสี่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องอันนี้แน่เลยเนี่ย เรื่องแสงเหนือเนี่ย นี่คือเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับ ความเสี่ยงเริ่มสูงแล้วด้วยนะครับ ให้จับตาดูให้ดี cheer level เราต้องจับตาดู cheer level ให้ดี คือตอนแรกเขาบอกให้ cheer level เกิน เก้าสิบ ใช่ไหมนะ จะได้ไหมเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ มันให้ดู cheer level ตอนแรกเลยมันบอกว่าถ้าทำได้เกิน เก้าสิบ อาจจะปลดล็อกฉากจบอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ป่ะ คิดว่านะ แต่คือแบบเฮ้ยตอนนี้มันอาจจะไม่ถึงอะดิ ยากจัง ก็รอดูต่อไปยังพอมีเวลาอยู่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อ่ะ ยังพอมีเวลา รอดูนะครับ รอดูในคลิปต่อไปแล้วกัน ผมจะดึงกลับมา เก้าสิบ ได้หรือเปล่า ก็คือหลังจากนี้ห้ามพลาดแล้วจริงๆ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ถ้าอยากดูต่อคอมเมนต์บอกกันหน่อยหรือกดไลค์บอกกันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากดูต่อแล้ว จะได้โยกไปเล่นในไลฟ์อย่างเดียวแล้วเนาะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมจนจบนะจ๊ะ